นี่ต้องทำแบบนี้
โอ้มือนี่พาหนึ่งแล้วกูเนี่ย
อย่างนี้ก่อนนี่ พี่ต้องยกก่อนดิ
ยอด
พี่ต้องยกขึ้นก่อน เออ
มือ
ฮะ
เดี๋ยวกูก็
ยกขึ้นโต๊ะ
พี่ผมไม่ไหวกับสวายคนหนึ่งนี่ ผมไม่ไหวแล้วนี่โอ้ บ่อนี่มา ไม่ฟานเลยนี่
เออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูดูให้
ลูกพี่
เดี๋ยวกูดูให้
นี่ ครึ่งวันแล้วนี่แค่ผมยืนตรงนี้นี่
<laughs> เดี๋ยวกูดูให้อ่ะมึงติดกันเลยสองคนอ่ะ
นี่มันติดไม่ได้
คือมาคืออีกนิดนึง
เดี๋ยวมึงเอา
คืออีกนิด
สวายมึงเอาขึ้นก่อนก็ได้
อ่ะนี่
ไม่ตะเพียนก็เอาขึ้นด้วยดิ
ฮะ
ตะเพียนมึงเอาขึ้นหน่อย
เอาขึ้นละ
เอาพอดีหัวแล้ว
เอาหล่นนี้
ยังไง
เอา ยังไงลูกพี่
สวายเอาขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้น
เออ
อ๋อนี่ไง
พอดีไงลูกพี่
เอาลงมาหน่อยดิเอาพอดีหน้ามึงเลย
พอดีหน้าผมเหรอ
เออ ตะเพียนเอาขึ้นหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ตะเพียนเอาขึ้นหน่อยหนึ่ง
ขึ้นหน่อยเนี่ย
นี่
เออ
ขึ้นแล้ว
เอาลงเอาลงตะเพียนเอาลง
เอาลงตะละพิตะเพียเอาลง เอาลงนี่
<laughs> สวายอย่าขยับดิ
มึงขยับทำไมล่ะ
อะไรนะลูกพี่
มึงขยับทำไม
มึงอยู่นิ่งๆดิมึงอยู่นิ่งๆดิ
นี่ไม่ต้องขยับ
ลูกพี่แป๊บนึงผมนี่จัดการ มือนี้
โบ๊ะบ๊ะโชว์